CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นเทคนิค ไอ ที ใกล้ตัวครับ กับเรื่องแก้ปัญหาโหลดไฟล์โปรแกรม Format Factory ไม่ได้ครับ มีหลายคนสอบถามมาเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าตัวโปรแกรม Format Factory นะครับบอกว่าโหลดไม่ได้นะครับ ก็คือพี่ก๊อฟเคยทำคลิปวิธีการโหลดและติดตั้งโปรแกรม Format Factory นะครับผ่านตัว Google Chrome ใช่ไหมบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ก๊อฟทำตามแล้ว Google Chrome มันไม่ให้โหลดทำไงล่ะ ก็มีหลายคนคอมเมนต์กลับมานะครับ พี่ก๊อฟต้องบอกว่าต้องไปตั้งค่าความปลอดภัย บางคนก็ทำไม่เป็นไง พี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับว่าขั้นตอนนะครับอ่าเดี๋ยวจะโดดข้ามแล้วไม่ต้องไปตั้งค่าแล้ว ใช้โปรแกรมตัวช่วยในการดาวน์โหลดเลยนะครับ ให้โหลดยังไงให้โหลดได้นะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเลยด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการแก้ปัญหาโหลดไฟล์โปรแกรม Format Factory ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับที่การแก้ปัญหาการดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรม Format Factory ไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนนะครับชอบโปรแกรม Format Factory ก็คือมันช่วยสามารถในการแปลงไฟล์ต่างๆ ได้ แต่ปรากฏว่าพอไปกดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ มันก็เจอแจ้งว่าเอ้ยตัวเป็นไวรัสบ้างนะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดได้บ้างนะครับ ดาวน์โหลดไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ ช้าบ้างนะครับ คราวนี้นะครับเราจะทำการดาวน์โหลดนะครับผ่านตัวโปรแกรมชื่อว่า CocoFetch นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะ พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว กดเข้ามาด้านล่างจะมี สอง ลิงก์ ลิงก์แรกก็คือ CocoFetch ลิงก์ที่ สอง ก็คือเป็น Format Factory นะ ก็มากดที่ตัวคำว่าดูใน Store นะครับ ดูใน Store ปุ๊บนะครับ ก็จะกดตรงนี้นะครับ เปิด Open Microsoft Store นะครับ เปิด Open Microsoft Store ก็คือเราจะโหลดผ่าน Microsoft Store นะครับ ก็คือทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้พี่ก๊อฟติดตั้งแล้ว ถ้าเกิดของน้องๆที่เกิดยังไม่เคยติดตั้งก็กด install ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็กดเปิดครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ คราวนี้ง่ายๆเลยนะครับ กลับมาที่ตัว Format Factory นะครับ มาที่หัวข้อนี้นะครับ มาที่หัวข้อคำว่าดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดนะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวา เจอคำว่า copy link address ครับ copy link address เห็นไหมตรงนี้นะ copy นะครับ หรือคัดลอกตัวที่อยู่นะครับ เนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรม CocoFetch ครับ แล้วกดบวกครับ บวกตรงนี้เลย กดบวกเลยปุ๊บ มันจะทำการนะครับ auto อัตโนมัติไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดว่าจะต้องการไปไว้ที่ไหนนะครับ กดไว้ที่ไหนก็คือหมายความว่าไอตัวโปรแกรมเนี้ยไปดาวน์โหลดเก็บไว้ที่ไหนเอาพี่ก๊อฟเนี่ยไว้ที่ดาวน์โหลดนะอ่าจากนั้นกด submit ได้เลยครับปุ๊บ จากนั้นก็แค่รอครับ เดี๋ยวจะทำการดาวน์โหลดได้เลยอัตโนมัติ ก็คืออันเนี้ยง่ายสุดเลย ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเฮ้ยจะดาวน์โหลดได้ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้เลยครับ ก็คือใช้โปรแกรมตัวช่วยในการดาวน์โหลดก็คือชื่อว่า CocoFetch นะครับ โปรแกรมตัวนี้มีประโยชน์ฟรีด้วยนะ สามารถมาติดตั้งแล้วใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดได้นะครับ ส่วนตัว Format Factory ก็คือให้มาที่หัวข้อนี้ แล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็คือคลิกขวา copy link address นะ copy link address นะนะครับ อันนี้สำคัญนะนะครับ แล้วก็กลับมานะครับไปที่ CocoFetch นะครับ แล้วกดเครื่องหมายบวกเท่านั้นเอง จากนั้นก็แค่รอครับ แค่นั้นรออย่างเดียวครับ มันทำการดาวน์โหลดให้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เอาละครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยหน้าดาวน์โหลดจะหายไปนะครับ มาที่ stop นะครับ stop ก็คือดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดไปที่ตัวโฟลเดอร์ครับ นี่นะครับ ก็คือโปรแกรมจะอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้ก่อนว่าบางทีเรากดติดตั้งเนี้ยมันขึ้นว่าเฮ้ยมันใช้งานไม่ได้นะ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยครับมันมีปัญหานะ ก็คือเรื่องของตัว Complete Security นะอ่ะ ถ้าเกิดใครเจออย่างนี้นะครับ ให้ลองแบบนี้ ให้ลองแบบพี่ก๊อฟนะ Copy แล้วย้ายไดรฟ์มาเป็นไดรฟ์ D เนี่ยลองมาวางอย่างนี้เลย นะ พอวางเสร็จแล้วดับเบิลคลิกใหม่ อ่าเห็นไหมก็คือสามารถใช้งานได้แล้ว เห็นไหมกด next นะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยมันติดเรื่องของตัว policy ของตัว Windows มันเห็นว่าเป็นไวรัสนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการใช้งานเนี่ยครับ เราก็ย้ายมาก่อน แล้วก็มาปิดฟังก์ชันตัวไวรัสด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ นี่ขั้นตอนในการแก้ปัญหาดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรม Format Factory ไม่ได้นะครับ หรือติดตั้งไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึงสิบเท่านะครับเราจึงจะต้องเป็นต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นนาฬิกาก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้ก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึงสี่กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น Cool Water นะครับ เราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับ พี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับ พี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch ไฟว์ นะครับ แล้วก็ Catch ไฟว์ Shop ใน Shopee นะครับ สามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับ ก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับ ในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks นะครับ และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ